ทำไมครอบครัวไม่อบอุ่น ที่นี่มีคำตอบหลวงพ่อธัมมชโย คุณครูไม่ใหญ่ ทำไมครอบครัวไม่อบอุ่น ทำไมพี่สาวจึงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง กับแม่สามีและลูกสาวของเขาอยู่เสมอ พี่สาวทำให้แม่เสียใจบ่อยๆ และพี่สาวก็ต้องเสียใจกับลูกสาวตัวเองบ่อยๆ ด้วยเหมือนกันเขาทำกรรมอะไรกันมาจึงต้องเป็นอย่างนี้จะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรและทำอย่างไรจึงจะให้พี่สาวเลิกขายเหล้าได้ คุณครูไม่ใหญ่พี่สาวมักจะมีเรื่องกับแม่สามีและลูกสาวของเขาเสมอ เพราะพี่สาวเป็นคนขี้หงุดหงิดมักโกรธและไม่ระมัดระวังคำพูดพอโกรธขึ้นมานึกอยากจะพูดอะไรฉันก็จะพูดไปไม่ได้มีวิบากกรรมกันมาแต่เป็นคนมีอัธยาศัยอย่างนี้และเพราะมีอัธยาศัยอย่างนี้จึงทำให้ลูกสาวเห็นแม่เป็นแบบอย่างและได้ทำตามเพราะคิดว่าทำอย่างนี้ถูกต้องเป็นสิ่งควรทำจึงทำให้พี่สาวต้องเสียใจเพราะลูกสาวของตนบ่อยๆถ้าจะแก้ไขก็ให้พี่สาวปรับที่ตัวเองทั้งเรื่องคำพูดและกิริยาท่าทางที่ปฏิบัติกับแม่ของตนให้ดีเสียก่อนซึ่งลูกสาวก็จะสังเกตเห็นแล้วจะค่อยๆเรียนรู้และจะทำตัวของตัวเองให้ดีตามอย่างที่เห็นต้นแบบจากแม่ถ้าแม่เป็นปูลูกก็จะเป็นปูนั่นแหละ จะให้พี่สาวเลิกขายเหล้าได้ก็จะต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรชี้ให้เห็นโทษภัยจากการขายสุราทั้งต่อตนเองและผู้อื่นทั้งในปัจจุบันในปรโลกและภพชาติต่อๆไปด้วยใจที่เยือกเย็นและอดทนสักวันหนึ่งบุญเก่าเขาตามมาทันเขาก็จะเข้าใจได้ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โปรดติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล สาธุได้บุญ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ